Innovative Health Promotion Thammasat Podcast สิบสาม ปีที่ยืนหยัด ร่วมสร้างสังคมแห่งสุขภาวะ สาขาวิชาการสร้างเสริมสุขภาพเชิงนวัตกรรม คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับรณภูมิ สามัคคีคารมครับ อาจารย์ ประจำสาขาการสร้างเสริมสุขภาพเชิงนวัตกรรม คณะสาธารณสุขศาสตร์ธรรมศาสตร์ หัวข้อที่เราอยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นหัวข้อว่าด้วยการรู้เท่าทันข่าวสุขภาพปลอมนะครับ อันนี้ไม่ใช่ fake news ธรรมดานะครับ แต่เป็น ข้อมูลปลอมเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับ ซึ่งทุกคนนะครับก็คงจะ เคยมีประสบการณ์นะครับ หรือเคยผ่านการพบเห็นเรื่องนี้มาบ้างนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันชีวิตปัจจุบันของพวกเรานะครับ เราการเรียนรู้ในห้องเรียนเนี่ยค่อนข้างมีอิทธิพลจากพวกเราน้อยมากนะครับ เรารู้ข้อมูลนะครับ เรา ทำการสร้างเสริมสุขภาพ เราจะกำหนดสุขภาพของเราได้เนี่ยส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้นะครับ เราก็อาศัยข้อมูล ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไหลบ่าเข้ามาทางผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ เครื่องมือที่ทำให้อินเทอร์เน็ตเข้าถึงเรามากที่สุดตอนนี้ก็คือสมาร์ทโฟนนะครับ หรือว่าโทรศัพท์มือถือนั่นเอง ที่ปัจจุบันเนี่ยเข้าสู่ยุค ห้าจี แล้วนะครับ เป็น รุ่นที่ ห้า หรือ generation ของ เทคโนโลยีมือถืออันดับที่ ห้า แล้วนะครับ ทีนี้ข่าวปลอมข่าวสุขภาพปลอมของเรานะครับ จากมีงานวิจัยจำนวนมากเลยนะครับ ที่ชี้ชัดว่ากลุ่มคนนะครับที่ตกเป็นเหยื่อข่าวปลอมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับ เพราะผู้สูงอายุเนี่ยก็จะว่างจากการทำงาน เพราะฉะนั้นการรับสื่อรับข่าวสารเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาที่จะรับข่าวนั้นมากขึ้นนะครับ แล้วข่าวปลอมส่วนใหญ่ก็เข้ามาโดยที่เราไม่ได้ระมัดระวังตัวนะครับ ทีนี้พอเรารับข่าวสารปลอมนะครับ แล้วข่าวสารปลอมด้านสุขภาพส่วนใหญ่ไม่ใช่เฉพาะบอกว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรแต่มักจะสอดแทรกนะครับว่าเราควรจะไปซื้ออะไรด้วยนะครับ ควรจะทานอะไรด้วยนะครับ ซึ่งนี่แหละกลยุทธ์ของการซื้ออะไรไปทานนี่แหละครับ ก็เป็นกลยุทธ์ของวิธีการขายในยุคปัจจุบันนะครับ หรือโลกทุนนิยมปัจจุบัน ซึ่งไม่ค่อยรับผิดชอบกับผลกระทบเชิงลบต่อสุขภาพเราเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ผมอยากจะชวนอย่างนี้ว่าเราอยากจะมาดูว่าเทคนิควิธีการง่ายๆเลยนะครับ ที่เราเจอข่าวสารด้านสุขภาพปั๊บเราต้องคิดว่ามันปลอมหรือมันจริงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องดูเช็ควันที่ก่อนเลยว่าไอ้ข่าวสารนั้นนะครับ มันมาจากวันที่เท่าไหร่ มาจากช่วงไหน เพราะหลายครั้งนะครับ เราจะเจอว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลเก่านะครับ ข้อมูลที่ปะติดปะต่อหลายช่วง หลายช่วงเวลา เพราะว่าปัจจุบันเห็นไหมครับว่าเวลาผ่านไป เรื่องสุขภาพมันก็เปลี่ยนหลายเรื่องที่เราเคยเชื่อมันก็ปรับเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคแรกดูวันที่ก่อนนะครับว่าข้อมูลเหล่านั้นน่ะเป็นปัจจุบันหรือเปล่านะครับสองให้ตั้งข้อสงสัยก่อนเลยนะครับว่าข้อมูลมันใช่หรือไม่ใช่จริงหรือไม่จริงนะครับวิธีการที่สองก็คือเมื่อเราอ่านปั๊บนะครับให้สังเกตเนื้อหานะครับดูว่าการพิมพ์ตัวหนังสือถูกต้องหรือไม่ถูกต้องส่วนใหญ่ข่าวปลอมส่วนใหญ่เนื้อหาปลอมส่วนใหญ่ก็จะมักจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกพิมพ์ตกนะครับพิมพ์แล้วอ่านอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นลักษณะที่เราพอจะสังเกตได้นะครับสามนะครับเทคนิคง่ายๆที่สามก็คือดูแหล่งที่มานะครับว่ามันมาจากที่มาจากไหนถ้าเป็นที่มาจาก สิ่งที่เขาไปย่อยมาอีกทีนึงนะครับไปคิดไปเขียนขึ้นมาอีกทีเช่นหนังสือพิมพ์หรือเว็บไซต์ต่างๆที่ไปคัดลอกมาไปบวกกับความคิดเห็นของตัวเองนะครับกระทู้ต่างๆเนี่ยให้ตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนเลยว่าเอ๊ะข้อมูลมันจะใช่หรือไม่นะครับแต่ถ้ามาจากแหล่งที่มาจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพที่อ้างอิงได้เป็นปัจจุบันนะครับสามารถตามตัวได้เนี่ยก็น่าจะเป็นข่าวสารสุขภาพที่น่าเชื่อถือได้นะครับเทคนิคข้อที่สี่นะครับนี่อาจจะซับซ้อนขึ้นมาแต่ก็คือให้หาความคิดเห็นที่สองที่สามเพื่อมายันกันกับสิ่งที่เรากำลังอ่านทำยังไงครับเช่นเราก็ copy หัวข้อเดิมนี่แหละนะครับไปหาดูในแหล่งอื่นว่าเขาพูดเหมือนกันหรือเปล่าถ้าแหล่งที่สองเขาพูดเหมือนกันเลยกับแหล่งแรกที่เราศึกษาก็อาจจะมีแนวโน้มที่เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับลองดูอีกสักอันนึงไหมไปหาข้อมูลแหล่งที่สามอันนี้อาจจะไม่ได้ไปหาในเว็บไซต์หรืออาจจะโทรถามอาจจะถามลูกหลานที่เรียนด้านนี้นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ถ้า confirm กันมาเหมือนกันหมดเลยก็น่าจะเป็นข้อมูลที่จริงได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคข้อที่สี่นะครับที่เราจะต้องเช็คนะครับหาตรวจสอบนะครับความคิดเห็นที่สองความคิดเห็นที่สามเข้ามาเพื่อที่จะให้นะครับข้อมูลสุขภาพนั้นเนี่ยเราน่าเราเชื่อถือได้นะครับเราจะสังเกตเลยว่าข้อมูลสุขภาพส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะครับจริงไม่จริงไม่รู้แหละแต่ท้ายสุดเนี่ยก็จะแทรกการขายสินค้าขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งคำถามเลยเทคนิคที่ห้าว่าสิ่งข้อมูลที่เขาให้เหล่านั้นเพื่อเขาจะโน้มน้าวเราไปซื้อสินค้าหรือไม่นะครับถ้าโน้มน้าวไปซื้อสินค้าหรือบริการอะไรของเขานะเราอาจจะต้องติดคะแนนลบไว้สักหน่อยนะครับหรือตั้งคำถามหรือต่อมเอ๊ะของเราต้องกระตุ้นเราในสมองเราหน่อยแล้วล่ะว่าเอ๊ะอันนี้เขาพยายามปฏิปต่อข้อมูลเพื่อเขาจะไป support หรือสนับสนุนสินค้าเขาอย่างเดียวหรือเปล่ามันเป็นข้อมูลที่เป็นกลางพอไหมนะครับข้อมูลที่เป็นกลางควรจะมีทั้งแง่บวกและแง่ลบให้เราตัดสินใจเองได้ว่าเหมาะกับเราหรือไม่หรือว่ามันถูกต้องกับเราหรือไม่นะครับแล้วก็สิ่งอันหนึ่งที่เราไม่อยากเจอแต่เจอเสมอก็คือโฆษณาใช่ไหมครับในเนื้อหาข่าวสารเนี่ย มันจะมีโฆษณาผุดขึ้นมาตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับมุ่งไปที่เนื้อหาโฆษณาเนี่ยอาจจะต้องวางไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อนเพราะว่าเทคนิคการขายในปัจจุบันเนี่ยเนื้อหาในข้อมูลสุขภาพเนี่ยมักจะแทรกโฆษณาที่มีเนื้อหาคล้ายๆกันเช่นขายสมุนไพรโฆษณาก็จะกลายเป็นสมุนไพรยี่ห้อต่างๆตามมานะครับและที่สำคัญตอนนี้ในทีวีเราจะพบเลยทีวีหลากหลายช่องนะครับช่วงโฆษณาเดี๋ยวนี้จะไม่ใช่เพียงโฆษณาแต่สินค้าอุปกรณ์ล้างจานอุปกรณ์ซักผ้าเครื่องสำอางอีกต่อไปนะครับแต่เราจะพบเหล่าดาราเหล่าเซเลบริตี้เนี่ยมานั่งเล่าให้ฟังถึงการมีสุขภาพที่ดีกินยาสมุนไพรกินใช้ตัวนั้นตัวนี้อันนี้นะครับดูแล้วนะครับก็ต้องตั้งคำถามแล้วก็ใช้เทคนิคห้าข้อที่ผม มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับว่าเราก็ต้องไปหาแหล่ง ข้อมูลที่สองที่สามด้วยนะครับสังเกตว่ามันเป็นเทคนิคการขายด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าในโลกใบนี้นะครับใครที่มีสุขภาพที่ดีเนี่ยย่อมไม่ได้มาจากปัจจัยแค่หนึ่งปัจจัยหรือว่าสินค้าเพียงแค่หนึ่งชิ้นนะครับเพราะว่าเราเติบโตมาอายุห้าสิบปีสามสิบปีหกสิบปีเป็นกี่หมื่นวันนะครับก็คงจะไม่มาดีได้ในพริบตาแค่ไม่กี่เดือนนะครับเราก็อาจจะต้องตั้งคำถามแบบนี้นะครับเพื่อคนที่ฟัง Podcast ครั้งนี้แล้วนะครับก็จะได้มีเทคนิควิธีการง่ายๆห้าข้อนี้นะครับในการเป็นอาวุธทางความคิดนะครับในการที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวสารสุขภาพปลอมนะครับแล้วก็ถ้าส่งผลกระทบเชิงลบอย่างมากๆนั่นก็คือทำลายสุขภาพเราด้วยนะครับ โอเควันนี้เราก็ไว้แค่นี้นะครับคราวหน้ามาติดตามกับผมอีกครั้งนะครับอาจารย์รณภูมิว่า คราวหน้าเราจะมีหัวข้ออะไรมาลองแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ
มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราได้ที่ Facebook Fanpage Health Promotion Thammasat และ FPH Thammasat อย่าลืมติดตามกันอย่างต่อเนื่อง และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ